ครับสวัสดีครับอันนี้ก็มาขนน้ำนะครับอันนี้มาขนน้ำไปรดต้นไม้นะครับรดต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็รด ต้นมะนาวต้นมะกรูดนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทำการตักใส่ ถังก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ต่อน้ำนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็จะตักเอา ตรงที่สระเนี่ยนะครับ นะครับเลยก็เดี๋ยวลุงวางก็จะไปตักน้ำมาใส่ถังก่อนนะครับ เอฟ ซี ได้ได้สักถังเลยเนี่ย นี่ แล้ว นี่คือทางเดียว เอาเอาค่ะเอา ครึ่งถัง ใช้วิธีตัก เอาด้วยที่ถัง ครับแล้วก็ต้องขนน้ำด้วย วิธีนี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี
ว่าเห็นแล้ว มาหา เออมาหาเจ้าของเพิ่นเออมันอยู่มันไปเริ่มมันเอง บอกนึกว่ามาหาว่ามันว่ามันมาเองมาแล้วเออบินไปอยู่
เป็นสิบ อะไรก็ครึ่งถังแล้วนะครับนี่ ครึ่งนี้แล้ว เราก็ต้องตักน้ำโดยวิธีนี้ก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็เราก็เอาครึ่งถังนะครับ เอฟ ซี กายครึ่งนะครับกายครึ่ง ครับแล้วก็ถ้าตักอีกสักอ่าสิบคู่นะครับ ก็จะเต็ม ถังนะครับ ครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะตักเอาอีกนะครับ จะตักเอาอีกอยู่นะครับ ครับวันนี้ก็เอาไปรดน้ำ ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ต้นมะพร้าวกัน ก่อนนะครับ เพราะเรายังไม่พร้อมนะครับ เอฟ ซี ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะเอา ท่อไปต่อนะครับ ท่อไปต่อแล้วก็จะใช้การดูดนะครับ แล้วก็จะเอาท่อ ปูนซีเมนต์นะครับ ไปวางไว้นะครับ ก็เอาไปรองน้ำนะครับ เอฟ ซี ถ้าเราดูดขึ้นจากสระนี้นะครับ ก็ จะเอาไปกักไว้ตรงท่อปูนซีเมนต์ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป ตักอีกสัก สี่คุนะครับ เอฟ ซี สักสี่คุเพราะว่าเราจะใส่ล้อเข็นไปนะครับเดี๋ยวมันจะไม่แพ้นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะไม่ เข็นไปไม่ไหวนะครับ เต็มถังครับเต็มถัง ครับนี่ก็พอแล้วนะครับ ใกล้จะเต็มถังแล้วนะครับนี่ก็ถ้า จะเข็นไปนะครับก็ลำบากอยู่นะครับ เอฟ ซี หนักเด้อ น้ำหนักนะครับเต็มถังแบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะ พากันพลิกกันคว่ำนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี นะครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็มา ขนน้ำนะครับ เอฟ ซี ขนน้ำกันนะครับก็ใส่ รถเข็นนะครับเพราะว่าเรายังไม่ อ่าเอา วางท่อนะครับเรายังไม่ได้วางท่อก็จะดูดน้ำสระนะครับไปรด ต้นไม้กันนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ